สวัสดีครับคุณผู้ชมครับมาพบกันอีกเช่นเคยกับเว็บไซต์ thaiworldtoy.com ครับคุณผู้ชมครับมาพบกับเราทุกครั้งนะครับก็ จะมีสินค้าดีๆให้กับคุณผู้ชมได้เอาไปติดตามเล่นกันอีกเช่นเคยครับสำหรับเว็บไซต์ THAIWORLDTOY นะครับเป็น เว็บที่จำหน่ายสินค้าเกี่ยวกับ RC นะครับไม่ว่าจะเป็นเรือรถโดรนเครื่องบินนะฮะ แล้วก็สินค้า RC ในแนวรูปแบบต่างๆนะครับคุณผู้ชมครับ ก็แน่นอนครับเจอกันคลิปนี้ ต้องเจอ สินค้าเด็ดๆแน่นอนครับมาพบกับเราชุดนี้นะครับเป็นสินค้าที่คุณผู้ชม นะครับเรียกร้องแล้วก็สอบถามกันมาเยอะมากนะครับเป็นเครื่องบินรบนะครับคุณผู้ชมครับ ตัวนี้นะใหญ่ยักษ์เลยนะเป็นสินค้าสั่งเข้าพิเศษนะครับ J-11 นะครับตัวนี้จะคล้ายๆกับซู35ที่เราเคยลงไปเมื่อหลายคลิปที่ผ่านมานะเป็นเครื่องบินตระกูลความเร็วสูงนะครับ คล้ายๆกับซู35แต่ ดีกว่าตรงนั้นคือตรงที่ว่าเจ้าตัวนี้ มีระบบนะคุณผู้ชมครับมีระบบ Stabilizer นะครับนี่นะ Automatic Balance นะครับคุณผู้ชมครับ เนี่ยนะ Automatic Balance คือหมายความว่ามี gyro นะครับเครื่องบินในตระกูลอย่างเงี้ยส่วนใหญ่แล้วเครื่องบินในขนาดใหญ่เนี่ย จะไม่ค่อยมี gyro คือแบบลักษณะที่เป็น RC แท้ๆแต่ตัวนี้มี gyro นะฮะ มี gyro คือรักษาสมดุลการบินทำให้การบินนี่ง่ายนะหลายคนซื้อซู35ไปเนี่ย จะบ่นว่าโอ้โหเล่นยากมากอะไรเงี้ยนะ แต่เรามาเจอ J-11 ตัวเนี้ยก็เลยเป็นสินค้าที่น่าสนใจนะครับคุณผู้ชมครับ มี gyro และข้อพิเศษอีกอย่างหนึ่งของเขานะครับ ก็คือ มีล้อวิ่งขึ้นจากพื้นด้วยนะครับจะดีกว่าซู35ตัวเดิมที่ทางร้านเคยลงรีวิวไปตัวนั้นจะไม่มีล้อนะแล้วก็จะไม่มี gyro ค่อนข้างจะบินยากแต่ตัวนี้เป็น รีโมท6ช่องนะครับคุณผู้ชมครับ สามารถที่จะเปิด gyro ได้นะครับเดี๋ยวเราจะมาดูภายในครับว่าเป็นยังไงนะครับดูกันเลยครับ เครื่องบินรบ J-11 นะครับตัวนี้เป็นเครื่องบินรบรุ่นใหม่นะล่าสุด นะครับจะเข้ามาแทนซู35นะครับเพราะเนื่องจากว่าซู35ตัวเก่านั้นโรงงานได้ชะลอการผลิตไปนะด้วยเหตุผลหลายๆอย่างนะครับคุณผู้ชมครับตัวนี้เปิดออกมาแล้วครับนี่ฮะนี่คือโครงสร้างของ J-11 นะฮะ ตัวนี้สิ่งที่ได้มาในกล่องนะครับคุณผู้ชมครับที่เห็นตามภาพนี้ นะครับก็คือเป็นรีโมทนะฮะ รีโมทตัวนี้ โอ้ทันสมัยมากครับมีเสียงด้วยนะครับ อย่างนี้นะฮะ ตัวนี้เป็น6ช่องนะครับ6ช่องนะฮะ มีตัวเปิดปิด gyro ด้วยนะครับหลายท่านที่ชอบแบบบินง่ายๆนะครับใช้ gyro ช่วยนะครับ สิ่งที่2ที่ได้นะครับในนี้ก็คือชุด ไฟนะฮะเป็นไฟส่องสว่างนะครับ เป็นไฟเส้นนะครับสามารถที่จะติดกลางคืนได้นะครับคุณผู้ชมก็เป็นแพรวๆเลยฮะมีไฟให้ด้วยเป็นราวเลยนะคุณผู้ชมครับ แล้วก็ในนี้ก็มีอุปกรณ์ที่เป็นปืนกาวนะฮะ แล้วก็แท่งกาวอันนี้คือแถมให้ปืนกาวนี่ก็หลายหลายบาทอยู่นะฮะ ทางโรงงานแถมมาให้ในกล่องด้วยนะครับแล้วก็ เป็นใยสับปะรดนะฮะนี่ใช้งานอเนกประสงค์เวลาเสียแล้ว ซ่อมอะไรอย่างเงี้ยนะครับแผ่นหางนะครับ แผ่นหาง2อันด้วยกันแล้วก็มีคู่มือนะครับคุณผู้ชมครับคู่มือในการ บอก ตำแหน่งของรีโมทต่างๆฮะแล้วก็คู่มือการประกอบ ก็ไม่มีอะไรยุ่งยากครับเพราะว่าเจ้าตัวนี้ไม่ใช่ชุด kit เหมือนรุ่นซู35ซู35ชุดที่แล้วเนี่ย ก็จะเป็นชุด kit คือเราต้องมาเดินสายไฟเองอะไรเองหมดเลยแต่ชุดนี้ เดินให้จากโรงงานเลยเราซื้อสินค้าไปแล้วก็ค่อนข้างจะแบบ ทำไม่ถูกหรือบางท่านเนี่ยไม่มีประสบการณ์ในการประกอบเครื่องบินก็จะค่อนข้างยากมากสำหรับซู35ชุดที่แล้วแต่ตัวนี้มาเดินไฟไม่ให้พร้อมนะสายคล้องรีโมทนะสายคล้องคอนะครับมีให้ด้วย แล้วก็ชุดนี้ชุดล้อหน้านะครับคุณผู้ชมครับ เดี๋ยวจะมาดูตัวของเจ้าเครื่องบินนะฮะ นี่ฮะตัวนี้ ส่วนหัวนะครับจะเป็นยางนะฮะคุณผู้ชมครับจะไม่แข็งจะเป็นยางนิ่มเรียกว่ามันจะ ดีมากๆซับแรงกระแทกถ้าเกิดมีการ เรียกว่าถ้ามีการ ตกหล่นนะฮะ หัวนี้จะเป็น นี่นะครับ จะนิ่ม นิ่มนะฮะนิ่ม นอกนั้นก็จะเป็นคล้ายๆซู35เดิมนะครับคุณผู้ชมครับ นี่นะชุดนี้นะดูภายใต้ข้างล่างนะครับ จะมีการเดินล้อมาให้นะมีการเสียบเดี๋ยวเราจะทำให้ดูนะ นี่ คุณผู้ชมสามารถที่จะติดตั้งล้อเข้าคือมันออกแบบมาให้ในประสงค์เลยล็อกเข้าไปอย่างนี้เลยครับ นี่ครับ servo นะฮะสองฝั่งนี้ที่ทำงาน mix กันนะครับ ทางโรงงานเดินมาให้แล้วตัวนี้ชุดล้อนะครับคุณผู้ชมครับชุดล้อหน้านะฮะนี่ นะครับ เตรียมไว้ให้หมดเลยคุณผู้ชมสามารถที่จะติดตั้ง แค่แผนหางเท่านั้นเองนะฮะง่ายๆเลยนะครับ ลงมาอย่างนี้นะครับเนี่ย ตัว J11 เนี่ยก็ทรงคล้ายๆกับซู35นั่นเองอันเดียวกันนะฮะรูปทรงแทบจะไม่ต่างกันเลยนะครับ อันนี้เราประกอบคร่าวๆนะครับคุณผู้ชมครับ แผนด้านข้างนะครับที่เป็นหัวจรวดก็จะมีให้ด้วยด้านล่างนะ servo จะเดินไปเรียบร้อยนะครับคุณผู้ชมครับจะไม่ยุ่งยากเหมือนกับซู35ตัวที่เคยจำหน่ายไปนะฮะตัวนั้นก็ขอแจ้งนิดนึงว่าโรงงานได้เลิกผลิตไปนะฮะก็ส่งตัวนี้เข้ามานะนี่คือฝาปิดด้านใน นะครับมาพร้อมชุดนะ นี่สวยงามมากนะครับตัวนี้วิ่งขึ้นจากพื้นได้นะครับ นี่ดูคร่าวๆนะครับคุณผู้ชมครับตัวนี้นะสำหรับวันนี้นะครับ ก็จะมีไฟนะมีไฟติดตั้งอย่างนี้คุณผู้ชมที่ชอบแบบแสงสีนะครับ ชอบแบบแสงสีก็สามารถที่จะ ใส่ได้เลยนะและข้อสำคัญในกล่องนะฮะที่ในกล่องนี้นะครับคุณผู้ชมครับ จะมีตัวมิเตอร์วัดไฟนะฮะจะเป็นตัววัดโวลต์ของ ตัวเครื่องบินด้วยนะครับเรียกว่าเสียบปั๊บก็จะเช็คไฟได้ว่ามีตำแหน่งแบตเตอรี่อยู่กี่โวลต์นะครับพร้อมได้หรือเปล่าโอ้แถมมาของแถมนี่เหลือเฟือจริงๆนะครับคุณผู้ชมครับเดี๋ยวคุณผู้ชมครับหลังจากที่เรา ประกอบเจ้า J11 มาแล้วรูปร่างที่สวยงามอย่างนี้นะครับพร้อมกับล้อนะฮะคุณผู้ชมครับ ก็เราก็จะทำการทดสอบบินในคลิปหน้านะครับคุณผู้ชมครับตัวนี้มี stabilizer ถ้ากรณีเครื่องบินเนี่ย มีการเอียงนะหรือว่าเสียระดับเครื่องบินสามารถที่จะประคองตัวให้ตั้งตรงนะฮะตั้งตรงกับพื้นทำให้การเล่นในมือใหม่ในหมูหมูเลยเล่นง่ายๆเลยครับคุณผู้ชมครับ เดี๋ยวคลิปหน้าเราจะมา บินเจ้าตัว J10 ให้คุณผู้ชมได้ติดตามกันวันนี้ครับ จากไปที่ตัว J-11 นะครับ ตัวนี้ในราคาที่ 5,800 บาทนะครับคุณผู้ชมครับในราคาที่ไม่แพงเลยนะ 5,800 บาทพร้อมชุดเลยทั้งหมดที่ได้กล่าวมานะครับ วันนี้จากไปก่อนนะครับ เดี๋ยวชุดหน้าเราจะมาบินให้ดูนะครับ วันนี้สวัสดีครับ